เปิดไวเลส บ่เสียบสายก้อง เข้าเล่นในห้อง เปิดแอร์เย็นฉุย ตังนอกฮ้อน ต๋อนบ่ายฮ้ายหุย เปลวแดดยวงยุย ผายผุยเปี้ยงเปี้ยง อินเทอร์เน็ตเต๋ม โมเด็มขี้เมี่ยง ปฏิเสธเพียงโน้ตบุ๊ก เลยเปลี่ยนโมเด็ม เคลมใหม่ล้ำยุค ลืมตุ๊กข์อื่นเสี้ยงตันควัน งมบ่ยอมลุก สนุกสุขสันต์ เล่นไปวันๆ คนเดียวอยู่บ้าน ย้างเหล้ายา นารียายย่าน เสี้ยงมาอายอาน พ่ายจ๊ำ ก๋านพนันก๋ากั๋นวายวาม เลิกลดหมดเสี้ยงหลังต่ำ หันเอาธรรมะ คละเคล้าจดจ๋ำ ศีลห้านำ ทำตั๋วผ่องแผ้ว ข้าวหวือหวา มาเอ่ยเจ้ยแจ้ว สัปปะเรื่องหลายลาว ฝากฝังแนวคิด หื้อมิตรเหินหาว หนตางเตียวตาว วับวาววาดไว้ สุขอยู่ตี้ใจ๋ ดวงไทยบ่ไหม้ หม่นหมองใยนั่งคิด เกิดแก่เจ็บต๋าย บ่วายจีวิต มิ่งมิตรอยู่ข้างดีแล ไปต๋ามกระแสไฮเทคสมัย บ่เดียวแดเน่อนายเหย